สวัสดีครับ นะครับผม อยู่กับผมนะครับ โต๊ดกล้านรงค์นะครับกับเกษตรคอเอียงเนาะนะครับผมวันนี้ นะครับก็ พาพี่น้องนะครับมาดู นะครับ โรงอัดอิฐบล็อกเนาะพี่น้องกฤษฎารุ่งเรืองนะครับจำหน่ายอิฐบล็อกนะครับผม ในเขตอำเภอบ้านกรวดเนาะพี่น้องนะครับก็พามาดูครับ นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อตามนี้ครับผมใครอยากได้อิฐบล็อกคุณภาพนะครับ อิฐบล็อกแข็งตรงนะครับคุณภาพดีนี่กฤษฎารุ่งเรืองครับ ติดต่อได้ตลอดเนาะพี่น้องนะครับในเขตอำเภอบ้านกรวด พามาชมพี่น้องนะครับก็ นะครับ อุปกรณ์นะครับ ในการอัดอิฐบล็อกนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเนาะพี่น้อง นะครับผม ก็อยู่นี่มีสองเครื่องครับนะครับตอนแรกก็จะมีเครื่องเดียว นะครับเป็นเครื่องที่ อัดได้สองก้อนพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งลงไปอีกเครื่องนะครับผม อีกเครื่องนี้อัดได้สี่ก้อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวพามาดูครับ นี่เป็นเครื่องใหม่พี่น้อง อันนี้เป็นโรงอัดอิฐบล็อกเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับผม ก็ถ้าทำงานนี่เสียงดังนะพี่น้องนะครับอาจจะคุยไม่รู้เนาะ คุยไม่ได้ยินนะครับผม ก็เลยถ่ายช่วงที่ยังไม่ได้ทำงานนี่แหละ นะครับพี่น้องได้ดูเนาะ นี่เป็นนะครับเครื่องใหญ่เนาะพี่น้องนะครับผมอัดได้ครั้งละสี่ก้อนครับ นี่มาดูครับ สวยงามนะพี่น้อง รวดเร็วนะครับ อัดได้มากกว่านะครับตัวสองก้อนเนี่ย สองเท่าเลยพี่น้องนะครับผม นี่นะครับระบบ นะครับควบคุมเนาะพี่น้อง นะครับผม นี่เป็นเครื่องใหญ่เนาะพี่น้อง นะครับแล้วก็นั่นเป็นสายพาน นะครับผสมคลุกหินนะครับอยู่นู่น ดึงสายพานมาลงนี่นะพี่น้องนะครับผมแล้วก็มาลงอัดนะครับผม นี่เป็นระบบ นะครับการอัดอิฐบล็อกเนาะ พามาดูเป็นแนวทางพี่น้องเผื่อใครอยากนะครับ ทำธุรกิจอิฐบล็อกนะพี่น้องนี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องเล็กนะครับ เป็นเครื่องแรกเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่เป็นถังผสมนะครับผสม คลุกนะครับหิน นะครับกับปูนเนาะพี่น้อง คลุกปุ๊บนะครับก็จะดึง สายพานก็จะดึงมานี่พี่น้อง แล้วก็มาลงนะครับ มาลงเครื่อง ตัวนี้อัดได้สองก้อนนะพี่น้องนะครับเป็นตัวเก่าเนาะนะครับผม
ยังบ่ลืมเขาคนเก่า
ก็พามาดูเป็นแนวทางนะพี่น้องนะครับผม
ของเจ้าหวั่นไหว
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลุยงานนะครับ นี่มาดูสอบถามเจ้าของ สอบถามเจ้าของธุรกิจครับสวัสดีพี่หน่อยด้วยครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่ เจ้าของธุรกิจ รุ่นใหม่ไฟแรงพี่น้องนะครับ สุดยอดคนนี้ นะครับ ใจถึงพึ่งได้พี่น้อง นะครับผม นี่เป็นนะครับถังผสมของเครื่องใหญ่เนาะพี่น้องประมาณนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมาดูคร่าวๆเป็นแนวทางเนาะ เผื่อใครที่นะครับอยาก นะครับจะทำธุรกิจ ในเรื่องของอิฐบล็อกนะพี่น้อง ก็ส่งกันไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องนะครับ ขายดิบขายดีนะครับผม ขายดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ถ้ามีต้นทุนนี่ก็น่าสนใจนะพี่น้องนะครับผม นี่ปูนที่จะใช้ผสมนะพี่น้องนะครับผม อ่ะพาพี่น้องมาดูประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผม ยังไงเดี๋ยว นะครับอาจจะได้ถ่าย ในช่วงของการทำงานในในช่วงของการอัด ให้ชมสักนิดนึงเนาะแต่เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวยังไงมาชมกันนะครับ ดูวิธีการอัดครับสี่ก้อน นะครับ นี่นะครับการคอนโซล นี่นะครับ ดึงหินที่ผสมมานะครับลงร่องนะพี่น้องลงบล็อกครับ นี่นะครับแล้วก็อัดบล็อกเข้าไป แล้วก็ดีดดึงขึ้นมาพี่น้อง นี่นะครับ รวดเร็วนะครับ สุดยอดนะพี่น้องนะครับผม อัดบีบอัดเข้าบล็อกนะพี่น้องนะครับแล้วก็ดันบล็อกออกมา นี่นะครับ มาดูแผนกยกครับพี่น้องนี่กล้ามแบบนี้เลย ก็ เป็นชายหนุ่มที่อาจจะ ดำนิดนึงแต่ว่าเจ้าชู้นะพี่น้อง ยุ่งกับเขาไม่ค่อยได้นะคนนี้ <laughs> นี่นะครับ ดึงหินเข้าบล็อกนะพี่น้อง อัดลงบล็อกเข้าไปครับนี่อารมณ์นี้นะพี่น้องนะ ได้รอบละสี่ก้อนนะครับ สวยงามนะครับพาพี่น้องมาดูเป็นแนวทางครับ